สวัสดีค่ะ น้อยนาโนนะคะ เดี๋ยวน้อยพามาดู อันนี้แปลง 95 ที่ใช้ของน้อยเนาะฉีดไปสี่รอบ
จ้า จ้า จ้า
17 ไร่ใส่ไปเท่าไหร่นะ
ปุ๋ยเหรอ
ค่ะ
สิบสี่ลูก
14 ลูก อันนี้คือแปลงที่ใช้นะคะ
อ่า แล้วก็เนื้อแปลงไม่ได้ใช้ติดกันเนี่ยแหละ
อืม แปลงที่อันนี้แปลงที่ได้ใช้นะคะ แตกรากแตกกอแน่นนะคะ
ลองวัดดูครับ
ลองวัดดูนะ
ผมจำให้ละ
ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ ป๊าด
อีดวงนี้ห่างยาวก็อีวงกินนี่มาไอ้น้อยฟาด้
โอ
ลองฟาด
อันนี้สามสิบ
เออเมื่อกี้เมื่อกี้ยี่สิบห้านี่สามสิบยังไงวงใหญ่กว่า
ใช่ อันนี้สามสิบนะคะทุกคน
อืม
แล้วแล้วแงะถี่เนาะเม็ดเรียงนะคะ
อืม
สามสิบนะคะทุกคน
อืม
สามสิบเซนติเมตรเนาะ แล้วก็แน่นนะคะเดี๋ยวมาดูนะ
อืมเอาไปดูอีแปลงนี้ไม่ได้ใช้
นี่ แน่นนะคะ แน่นเป็นอย่างนี้ทั้งแปลงนะ
อ่า
ส่วนอันนี้แปลงที่ไม่ได้ใช้นะคะ
เหงื่อแตกแล้วน้อย
ไม่เป็นไรพี่ อันนี้แปลงที่ไม่ได้ใช้นะคะ จับจับตั้งตั้งเหมือนกัน แปลงที่ไม่ได้ใช้เอ็กจับมันตรงๆ ช่วยเขาหน่อย ยี่สิบสองเซนติเมตรนะคะ ห่างกันเท่านี้เลยนะ
ห่างห่าง
ห่างกันเยอะพี่
เออ ห่างกันเยอะ
ของของพี่สามสิบ
แต่จะแง่เขาของพี่เขาจะทีของของเขาน้อยน้อยเนาะ
อืม แล้วก็อันนี้ก็ของเขาก็เม็ดสวยอยู่นะ แต่ว่าของเขาจะได้จะจะจะไม่แน่นเท่าของพี่เนาะของของพี่จะแน่นกว่าเนาะของเราฉีดไปสี่รอบนะ
เออ อืม อืม ก็ไปโทรไอ้น้อยมาขีดครั้งที่สองไอ้เขาเขาขีดไอ้ครั้งที่สองแล้วนะ
อืมอันนี้แน่น
ใจดีถ้าขีดพร้อมยาคุมมันจะดีไหมน้อย
ได้ฉีดได้ยิ่งบ่อยยิ่งดีพี่
เออ เออ
ฉีดได้ทุกรุ่น
ก็โทรไป โทรไปหาไอ้น้อยที่มันน่ะอีน่ะอีนี่เด้งอะหนูเดี๋ยวไปรูปมันเลย
เดี๋ยวมันลวกเดี๋ยวมันลวกนะคะ
อ่ะอ่ะเธอ
ของเราแน่น
อ่ะเธอเขาทุกคืนให้เธอ
จ้า
เดี๋ยวเขาเอากลับไปนะ เออ
พี่ถ้ามีคนไม่เชื่อเนี่ยคลิปนี้จริงไหมโทรมาถามได้ไหม
ได้
เบอร์โทรค่ะพี่
ศูนย์แปดเจ็ดสามหนึ่งเก้าห้าสามแปดสอง
อีกรอบค่ะพี่
ศูนย์แปดเจ็ดสามหนึ่งเก้าห้าสามแปดสอง
ค่ะ ถ้ามีคนโทรมาถามช่วยแนะนำเขาหน่อยเนาะพี่
นะ
เราใช้ยังไงเราก็บอกไปตามความจริงเลยว่าเราใช้ยังไงเราใช้จริง
อืม อืม
แล้วก็ถ้าโทรมาดึกๆก็ไม่ต้องรับก็ได้นะพี่น้อง
จ้ะ
เดี๋ยวพ่อบ้านจะไม่เข้าใจ
อืม
โอเค ยังไงฝากทุกคนติดตามเพจลุงโลดนาโนนะคะ รุ่งโรจน์สุดยอดอาหารเสริมพืชนะคะ แล้วก็ช่องน้อยนาโน Official นะคะ
ช่อง YouTube บอกเลย
ช่อง YouTube ช่อง YouTube น้อยนาโน Official นะคะ ฝากดูด้วยค่ะ ฝากติดตามด้วย
ไอตัวไอไอน้อยโทต้องขายไปงูนั่นน่ะมันแน่นด้วยน่ะ
แน่น
ไอ้นี่ไอ้นี่
อยากให้ตากล้องยืดยืดโทรศัพท์
ไอ้ แล้วแล้วแล้วพี่โทรคานะร้อนนะร้อนโทรคาแล้วนะ
กลัวดำแล้วสิกลัวดำแล้วส
เออกลัวหน้าดำเดี๋ยวิเดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวผัวไม่รัก
เดี๋ยวผัวไม่รัก ไม่เป็นไรเรารักผัวพอ
เออ แต่ของเขาบางเนอะเนาะของบางกับของพี่เนาะ
อืม ใช่ ของพี่จะแน่นกว่าด้วยความแน่น
พี่แปลงบ้านก็มี แต่แปลงบ้านมันไม่แน่นอย่างนี้เพราะว่าน้ำมันไม่ไม่สมบูรณ์
เออ
นั่นน่ะหนูถ่ายไปตรงนั้นน่ะ
น้ำพื้นนาปัจจัยหลายอย่างมากพี่
อืม ไอ้นนเพราะว่าแล้วน้ำในคลองไม่มี
อืม
ไอ้นี่น้ำมันเสมอตอนแรกจะให้เธอถ่ายที่โน่นแหละแต่ไอ้โน่นก็ล้วงยาวอย่างนี้เนี่ย
อืม อืมอืม
แต่มันไม่สมบูรณ์เหมือนอย่างนี้เพราะน้ำมันขาดน้ำ
มันอยู่ที่แปลงที่